สวัสดีจ้า มื้อนี้ป้าโยมาทำสะอาดสวนจ้า ตัดเตยนำจ้า ทูนจ้า เอาไว้กินกับตำบักหุ่งคั้นส้มแซ่บจ้า ปลูกสะระแหน่ไว้นำจ้า บักเขือบักพริกจ้า ป้าโยพาพี่น้องมาชมสวนน้อยเด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> มาทำสะอาดสวนซอยป้าโยนะจ้า บักเขือน้อยจ้า แต่ว่ากินน้อยๆ จั่งซี้มันหวานเนาะจ้าเนาะ เอาน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ เก็บบักพริกนำจ้า เก็บแจ่บ่ได้มันเผ็ดจ้า เอาอ่อนๆ มันค่อยกินแซ่บจ้า ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เก็บมะเขือบักพริกไปนำจ้า อันนั้นปลูกผักขาเลาะฮั้วจ้า ทำสะอาดไปนำจ้า นี่ผักขาจ้า อันนี้บักกอกไว้กินยอดจ้า บ่ให้ต้นใหญ่ เด็ดตัดให้แตกจ้า เก็บมะเขือน้อยไปนำหวานๆ จ้า ต้นบักกูดจ้า ปลูกไว้ 2-3 ปีจ้า ต้นใหญ่ เอาในปลูกจ้า อะโวคาโดก็แซมไปนำจ้า ปลูกผักขาเลาะฮั้วนำ อันนี้ฮั้วอัญชันจ้า ปลูกกระชาย ปลูกข่านำจ้า เอาข่าป่ามาแต่นำยายรุ่นจ้า อันนี้ฮั้วอัญชันจ้า ปลูกอัญชันไว้ อันนี้บักนาวสีจ้า นาวสีก็แซ่บแล้วจ้า บ่มีใน น้ำหลาย ปลูกบักเขือไว้ต้นบักนาวจ้า มะเขืออ่อนๆ หวานๆ จ้า ปลูกบักกอกไว้กินยอดนำจ้า กินกับป่น กับป่นกับลาบแซ่บจ้า ยอดกำลังงาม ตาต่ำๆ บ่ให้สูงจ้า บ่กินหน่วยกินยอดค่ะ อันนี้บักกูดจ้า โหระพาใส่ถางจ้า เด็ดโหระพาเอาสูตรน้องติ๋มจ้า <laughs> ดีหลายจ้า